โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะสอนแก้อาการจอดำนะครับสำหรับเกม PUBG นะ หรือว่าเกมอื่นๆนะครับที่รันโปรแล้วเกิดอาการจอดำแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไขกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ คุณเนี่ยต้องทำการติดตั้งตัว NVIDIA นะครับนะพวก NVIDIA Control พวก NVIDIA App ต่างๆนะครับนะทำการติดตั้งให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับนะเมื่อคุณรันโปรแล้วเกิดอาการจอดำนะครับ อันดับแรกที่คุณต้องทำการรีสตาร์ทเครื่องหนึ่งรอบเลย แล้วจากนั้นนะครับทำตามขั้นตอนนี้เลยนะครับทำการกดคลิกขวานะครับ ไปที่แผงควบคุมของ NVIDIA ครับ แล้วจากนั้นนะครับไปที่ จัดการตั้งค่า 3D ตรงนี้ครับนะ เมื่อคุณรีสตาร์ทคอมเสร็จนะครับ กดคลิกขวาแผงควบคุม NVIDIA จัดการการตั้งค่า 3D แล้วก็กดคืนค่าตรงนี้ครับ แล้วก็กดติ๊กว่าครั้งต่อไปเนี่ยไม่ต้องแสดงแล้วนะครับ จากนั้นกดนำไปใช้ครับ เมื่อเรากดคืนค่ากดนำไปใช้อะไรเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับให้ไปที่ NVIDIA App ครับ เมื่อเรามาที่ NVIDIA App นะครับ ไปที่ Driver แล้วจากนั้นนะครับไปทำการติดตั้งตัว Driver การ์ดจอใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ บางทีเนี่ยมันเกิดอาการบั๊กทำให้เกิดอาการรันโปรและจอดำต่างๆนะครับ หรือบางคน ไม่ ลง driver การ์ดจอนะครับ การที่เราไม่ลง driver การ์ดจอก็อาจทำให้การรันโปรเนี่ยเกิดจอดำได้ เพราะบางโปรของเราเนี่ยต้องใช้ driver ของพวก driver การ์ดจอต่างๆนะครับนะพวก overlay ของ driver การ์ดจอนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณต้องติดตั้งตัว driver การ์ดจอด้วย ไม่ว่าจะเป็น NVIDIA หรือว่าคุณใช้ AMD ก็ ติดตั้งตัว driver การ์ดจอ AMD ได้เลยนะครับ ก็จากนั้นเนี่ยรอการติดตั้งนะครับ หลักๆเลยการแก้ไขจอดำประมาณนี้ครับนะ เมื่อคุณรันโปรเกิดอาการจอดำอันดับแรกรีสตาร์ทเครื่อง จากนั้นนะไปที่แผงควบคุม panel แล้วก็คืนค่า แล้วจากนั้นเนี่ยขั้นตอนที่ 3 ก็มาติดตั้งตัว driver การ์ดจอใหม่แค่นั้นเลยนะครับนะ อันนี้ก็เป็นการสอนการตั้งค่าแก้ไขจอดำนั่นเองนะครับ เบื้องต้นทำแบบนี้ได้เกือบทุกเกมเลยนะครับ ถ้าคุณรันโปรตัวไหนแล้วเกิดจอดำก็ ใช้วิธีนี้หายแน่นอน นะครับ ก็โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ผมสอนอีกวิธีหนึ่งนะครับ เวลารันโปรแล้วจอชอบพับเองนะครับสำหรับ PUBG นะ วิธีการแก้ไขนะครับ ไปที่หน้าแรกแล้วก็ไปที่การตั้งค่านะ หลังจากนั้นเนี่ยกดเปลี่ยนกลับตรงนี้ครับ ปรับโหมดการแสดงผลเป็นแบบหน้าต่างแบบไม่มีกรอบนะครับ ไม่มีขอบนะ ก็กด ตกลงไปปรับเปลี่ยนนะครับ ประมาณนี้แค่นั้นแหละนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันวิธีการแก้ไขจอดำนะครับนะ ไปลองทำตามกันได้ อันนี้แค่เบื้องต้นนะครับ